โปรเจกต์ Galaxy เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะฮะที่เคยทำการ AirDrop และคนได้เงินหลักแสนกันเยอะมาก งั้นวันนี้เดี๋ยวโบจะพาเพื่อนไปดูอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่มีโอกาสจะทำให้เพื่อนนั้นได้ AirDrop หลักแสนกันเช่นกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงโปรเจกต์ที่มีโอกาสจะทำให้เพื่อนนั้นได้รับ AirDrop แบบอื้อซ่านะฮะซึ่งตรงนี้จะไม่การันตีแต่เป็นการเก็งกำไรล่วงหน้านั่นเองนะครับแต่ดีกว่าเราตกรถนะฮะถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสนี้ไปเลยนะครับงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับหรือถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนโบเนี่ยสามารถกดปุ่มจอยตรงนี้เพื่อให้ค่าขนมโบได้เลยนะฮะสิทธิพิเศษมีอีกมากมายเดี๋ยวนี้โบจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับงั้นอย่าลืมนะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไปงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากการที่โบอยากเกริ่นให้เพื่อนๆฟังก่อนนะฮะว่า Project Galaxy นั้นก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะครับที่ได้รับการระดมทุนสูงถึง สิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนที่เขาถูก list เนี่ยราคามันก็พุ่งขึ้นไปสูงถึงเม็ดละประมาณสี่ดอลห้าดอลหกดอลนะครับและที่ที่เขาโดน list เหรียญเนี่ยก็เป็นเจ้าแพลตฟอร์ม Binance นั่นเองนะฮะโดยตัวเหรียญนั้นจะมีชื่อย่อว่า G A L นะครับล่าสุดเขาก็ทำการ rebrand ตัวเองเป็นโปรเจกต์ Galaxy อย่างนี้แล้วนะฮะแบบเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับซึ่งสำหรับคนที่เคยเข้าไปใช้งานโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยก็มีโอกาสจะได้รับ AirDrop นั่นเองซึ่ง AirDrop เนี่ยก็จะคำนวณจากจำนวน NFT ที่เพื่อนๆถือแล้ว NFT ได้มายังไงก็ได้มาจากการที่เราเข้าไปทดลองใช้งานแพลตฟอร์มเข้าไปทำการ contribute กับแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับก็เป็น task ง่ายๆเหมือนการบ้านว่าคุณต้องไป swap เหรียญตรงนู้นไป bridge เงินตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง NFT ที่ได้เนี่ยก็จะมี criteria ระบุมานะครับว่า NFT ตัวนี้จะได้เหรียญประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะฮะและตัวอย่างตรงนี้เขาก็ระบุให้เห็นนะครับว่าโอเคถ้าเกิดคุณมี NFT ประมาณ สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้เนี่ยคุณจะได้เหรียญ Galaxy ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับและ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญเนี่ยถ้าเกิดเราบังเอิญดองไว้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเอามาเทขายเนี่ยก็ยังได้หลักพันกว่าดอลอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดเราขายตอนช่วง bull run เนี่ยก็ได้หลักแสนสองแสนสามแสนบางคนก็ได้ เจ็ดแปดแสนบาทกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าอื้อซ่ามากนะครับงั้นวันนี้เนี่ยโบจะพาเพื่อนมารู้จักกับอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่โบมองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะทำการ AirDrop มูลค่ามหาศาลนะครับนั่นก็คือเจ้าโปรเจกต์ Layer ทรี นั่นเองนะครับโปรเจกต์ Layer ทรี เนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับแพลตฟอร์มที่ส่งมอบหน้าที่หรือ mission รายวันให้ User ในโลก เว็บ ทรี เนี่ยไปทำกันนั่นเองนะครับซึ่งไอ้ task แต่ละ task เนี่ยมันก็ limitless มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย NFT ซื้อขายเหรียญแค่จำนวนเล็กๆน้อยๆเป็นการ interact กับ smart contract นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เข้าข่ายการทำ mission แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายแบบละเอียดนะฮะว่าไอ้ตรงนี้ให้ทำอย่างงู้นให้ทำอย่างนี้นั่นเองนะครับมันก็แบบอาจจะง่ายกว่าโปรเจกต์ Galaxy เลยก็ว่าได้นะฮะโปรเจกต์ Galaxy เนี่ยเวลาเราทำอะไรสักอย่างนะครับเราจะได้รับเป็น NFT ตอบรับกลับมาเพื่อเป็นหลักฐานการทำนั่นเองนะครับ ส่วน Layer ทรี เนี่ยจะแตกต่างออกไปหน่อยนะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาทำอะไรสักอย่างนะครับ สิ่งที่เขาจะให้เพื่อนๆนะครับก็คือ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าเป็น level นั่นเองนะครับ ซึ่ง level ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถเข้าไปทำ quest ที่สูงขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็บางครั้งจะได้รับ reward ด้วยนะฮะแปลว่า limit ในการที่ซึ่งโบเองเนี่ยมองว่า Layer ทรี เนี่ย reward ที่เขาจะแจกจ่ายให้กับ user นั้นมันไม่ได้จำกัดที่จะเป็นแค่ NFT อย่างเดียว แต่มันสามารถเป็นเหรียญอื่นๆของแพลตฟอร์มได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเห็นตัว quest นี้ไหมฮะ ก็มีการแจกจ่ายแบบตัวเหรียญ Radar นะฮะ หรือ quest อื่นเนี่ยก็แจกจ่ายเป็น NFT เช่นกันนะครับ และข้อดีของโปรเจกต์ Layer ทรี นั้นก็คือเปิดโอกาสให้โปรเจกต์ใหม่ๆในโลก DeFi ที่มีคุณภาพนั้นสามารถมองหา User ได้มากขึ้นและง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเข้ามา integrate กับแพลตฟอร์ม Layer ทรี และ Layer ทรี ก็ Publish Mission ให้ User นั้นเข้ามาทำกัน โดยมี Incentive เป็นเหรียญ เป็น Level อี เอ็กซ์ พี Experience Point หรือว่าจะเป็น NFT นั่นเองนะครับ ยังไงทุกๆอย่างเนี่ยก็น่าจับตามองมาก โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ได้รับการระดมทุนไปประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ในมูลค่าเพียง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ในรอบ seed นะครับ ซึ่งคนที่น่าจับตามองในรอบระดมทุนของตัว Layer ทรี เนี่ยก็คือคุณบาลาจิสนั่นเองนะครับ ยังไงแพลตฟอร์มนี้เนี่ยโบมองว่าเออถ้าเกิดรอบ seed เนี่ยเขาระดมทุนไปได้เพียง สองจุดห้า ล้านเนี่ยมันยิ่งดีกว่าการที่ระดมทุนไปได้เยอะๆอีกนะครับ เนื่องจากว่ารอบ seed เนี่ย valuation ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แปลว่ามูลค่าของบริษัทเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ raise fund เพิ่มนะครับ เจ้า valuation ก็จะอยู่เพียงประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลถึง ห้าสิบ ล้านดอลเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเรามาลองส่องในตลาดคริปโตเนี่ยโบบอกเลยว่าโปรเจกต์ที่มีนักลงทุนแบบดังๆอยู่ และมี objective หรือ impact กับโลกคริปโตที่เยอะแบบนี้นะครับ แถมมี market cap ที่เล็กมากๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโตแบบ สิบ เท่าหรือ ร้อย เท่าได้ง่ายๆเลยเวลาเปิดตัวเหรียญนะครับ แต่นี่เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวของโบนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะเริ่มทำเนี่ยถ้าเกิดอยากจะมีส่วนร่วมกับตัว AirDrop ของแพลตฟอร์ม Layer ทรี นั้นต้องทำยังไง เริ่มแรกเลยเพื่อนๆต้องมี Wallet MetaMask นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะทำเนี่ยจะเป็นการท่องเข้ามาในโลก DeFi และโลก เว็บ ทรี นั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆมี Wallet MetaMask แล้วเนี่ยหรือทดลองใช้พวก เว็บ ทรี เป็นหน่อยนึงแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาคลิกดู Mission รายวันได้นั่นเองนะครับ มันจะมี Active Mission Expired อย่างนี้ก็คือหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมณปัจจุบันเนี่ยที่ใหญ่ๆเลยก็คือการ grind หรือว่าการเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลยี่สิบ นั่นเองนะครับ ตอนนี้มีคนทำเสร็จไปเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนเท่านั้นนะครับ โอเค การที่เราจะต้องเก็บเลเวลนี่แหละ นี่คือขั้นตอนที่ยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะฮะ มันยากแค่ต้องเก็บเยอะมากๆนั่นเองนะครับ เรามาดูตรง Features Bounty ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ Features Bounty ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยเขาก็ระบุไว้เลยนะว่า time remaining เนี่ยหรือว่าเวลาที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้เนี่ยหลักๆแล้วทุกๆ quest เนี่ยมันชอบออกมาเพียงแค่แบบ สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคอยติดตามกันเอาไว้ให้ดีๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น quest ตัวนี้เนี่ยเขาระบุนะฮะว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเวลาที่โบอัดคลิปตอนนี้เนี่ยก็ประมาณบ่ายสามของวันที่ แปด นั่นเองนะครับ วันที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้เนี่ยโบคาดว่าตัว mission ตัวนี้น่าจะจบไปแล้วนะฮะ และวิธีการใช้งานนั้นก็ง่ายมากๆนะครับเขาจะมี task มาให้ทำประมาณ ห้า อย่าง ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ ก็คือซื้อเหรียญ วี เอส ที On Balancer ในฝั่ง Arbitrum นะฮะ Stake เหรียญ วี เอส ที อันนี้คือโบทำหมดแล้วนะมันเลยติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ และอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ Compound เหรียญ M Umami บนแพลตฟอร์ม Umami Finance นั่นเองนะครับ ซึ่ง M Umami เนี่ยก็ได้มาจากการที่เรานำเหรียญ Umami นะครับไป stake บน Umami Finance ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้จะยากเกินไปนะครับ แต่ว่าโบก็คงไม่ได้มานั่งสอนจับมือขนาดนั้น แต่ว่าจะยกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะฮะ
O O G G L A L A E E Gulu gulu.
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกให้ไป compound ถูกต้องใช่ไหมครับ แล้ว Umami Finance เราต้องเข้าตรงไหนเว็บไซต์มันแบบว่าเออกลัวโดน phishing อะไรเงี้ยกด start แค่นี้เองนะฮะ แค่กด start เนี่ยมันก็จะมาที่เว็บไซต์เลยนะครับ มาที่เว็บที่หน้า compound ซะด้วยซ้ำนะฮะ โอเค แพลตฟอร์มนี้มันดูหน้าตาโง่ๆนิดนึงนะฮะ ไอตัวนี้โบรู้จักมานานมากแต่ไม่กล้าเอามาแนะนำชาวค่าขนมหรือพูดใน Discord เพราะโบรู้สึกว่า <laughs> ตัว template มันดูง่อยไปหน่อย front end นะครับ โอเค งั้นเราเนี่ยมาตรง deposit ตรงนี้กด deposit max นะฮะ แล้วกด compound นะครับปุ๊บรอ sign transaction บน MetaMask ให้เรียบร้อย เดี๋ยวโบแค่ทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเนาะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จนะครับ และโบทดลองทำและสำหรับหลายๆคนมองว่าเออมันต้องมีการทำ transaction ในโลก blockchain เว็บ ทรี เนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่าย ใช่ครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะฮะ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยหรือว่าตัว Quest ล่าสุดเนี่ยเขาให้โบซื้อเหรียญ วี เอส ที เขาให้โบซื้อเหรียญ Umami แล้วก็ให้ทำการ swap เหรียญให้ทำการ stake เหรียญอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งการซื้อมีการ approve ค่าทำธุรกรรมค่าแก๊สนั่นเองนะฮะ หลักๆ แล้ววันนี้เนี่ยโบใช้เงินในการทำภารกิจตัวนี้เนี่ยไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง Ethereum เท่านั้นเองครับ หรือว่าตกอยู่ราวๆประมาณพันร้อยสิบหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์นะครับ ก็หลักๆ ราวๆ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ถามว่าเออถ้าเกิดเราทำทุก quest เนี่ยต้นทุนประมาณ ร้อย บาท ร้อย บาทไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราทำเป็น สิบ quest ร้อย quest เนี่ยมันก็อาจจะเยอะหน่อยนึง แต่โบคิดว่าเออเราทำแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ quest เนี่ยก็ลงทุนประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญมันให้ AirDrop ออกมาเนี่ยแล้วบังเอิญเราได้ AirDrop หลักแสน หรือว่าหลายแสนเนี่ยโบมองว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะฮะ ใครไม่เห็นด้วยอะไรยังไงไม่ต้องทำก็ได้นะครับ อันนี้คือโบแค่นำของดีที่โบคิด แล้วก็อยากจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆชาวไทยเฉยๆนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้โบกดตัว stake ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกด compound ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะไหนลองกด withdraw สิ เอ๊ะ มันได้หรือยังเนี่ย เดี๋ยวโบขอลอง refresh ดูก่อน วิธีเช็คก็คือเราเข้ามา refresh หน้าแล้วลองกด withdraw ดูนะฮะ ถ้าเกิดมันขึ้นเหรียญให้ withdraw เนี่ยแปลว่าเหรียญเราถูก deposit หรือฝากเข้าไปแล้วนั่นเองนะครับ มาพอเรียบร้อยเนี่ยเราก็กดปุ่ม verify ฮะ การ verify เนี่ยเขาก็คือจะทำการเช็คนะฮะว่า wallet ของเรานั้นทำการ interact กับ smart contract ที่เขาระบุตาม quest มานั่นเองนะครับ เห็นไหมข้างล่างเนี่ยขึ้นปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถกดปุ่ม complete ได้เลยครับ โป้ง you earn สี่ ร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เห็นไหม Keep it up ทุกอย่างคือง่ายมากๆนั่นเองนะครับ ไม่ยากนะฮะ เราสามารถแชร์สามารถอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ หลายๆ mission เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะฮะ และมันก็ทำให้เราคุ้นเคยกับโลก เว็บ ทรี แล้วก็โลก DeFi มากขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่โบอยากจะให้เพื่อนๆฝึกเอาไว้ก็คือการ revoke smart contract allowance ออกจาก wallet นั่นเองนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราทำการล่า bounty ทำ mission ในโลก เว็บ ทรี เนี่ย มันคือการอนุญาตให้ smart contract นั้นสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือว่าทำธุรกรรมกับเงินของเราได้นะครับ และบางแพลตฟอร์มที่อยู่ในแต่ละ mission เนี่ยโบมั่นใจว่าทาง Layer ทรี เนี่ยก็มีการกรองมาก่อนนั่นแหละครับ แต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ใช่ไหมครับว่า smart contract ของแต่ละแพลตฟอร์มที่เขาก็มี dedication ในการพัฒนาแพลตฟอร์มนั่นแหละ มันอาจจะถูกโจมตีก็ได้ และเราอาจจะตกเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนั่นเองนะครับ โบก็เลยอยากจะให้สอนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามารู้จัก revoke ก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเนี่ยก็ทำการ revoke หรือว่ายกเลิก allowance หรือว่ายกเลิก approval ของแพลตฟอร์มที่เรากังวลเนี่ยออกจาก wallet เราให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับโอเคจบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมเนี่ยชื่นชอบยังไงเห็นต่างยังไงคอมเมนต์ข้างใต้คลิปได้เลยใครชื่นชอบใครยังไม่ subscribe เนี่ย subscribe ให้โบได้เลยนะครับและสำหรับคนที่ให้ค่าขนมโบเนี่ยวันนี้นะครับสามารถเข้าไปติดตามในแท็บ Community ได้โบเนี่ยทำการประกาศทุกๆ ครั้งที่มี quest เพิ่มบน Layer ทรี และทำการสอนเป็นภาษาไทยให้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกลัวตกข่าวอยู่ที่ว่าเราว่างทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะและสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายรอชมกันเลยครับงั้นเดี๋ยวโบลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากครับสวัสดีครับ